สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนเจ้าสาวพันธสัญญา อี พี ที่ สิบสามถึงสิบสี่ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะแล้วพระเอกก็ฟื้นขึ้นถามหมอเจ้าว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไรเขาส่งอาวุธให้เราก็มาเล่นรูเล็ตกันพระเอกรู้ทันทีว่าเขาอยากจะเอาชีวิตเจ้าอิ่งตอบกลับคุณหนูเหยียนไม่ได้บอกอะไรนายเลยเหรอว่ายาพิษที่ภรรยาของนายกินเข้าไปจะต้องตายแบบไม่ต้องสงสัยเลยกติกาของผมน่ะมันง่ายๆกระสุนหนึ่งนัดเท่ากับยาถอนพิษหนึ่งเม็ดแต่ว่ายาถอนพิษของผมมันมีทั้งหมดห้าเม็ดขาดไปเพียงเม็ดเดียวภรรยาของคุณก็ต้องเสียชีวิตไปอย่างไม่ต้องสงสัยตอนนี้คงต้องขอให้โชคชะตาไขว่คว้าโอกาสรอดชีวิตที่มากขึ้นของนางเอกแล้วเมื่อพระเอกไม่มีทางเลือกเขาก็ใส่กระสุนลงไปชีวิตของเธอลดน้อยลงไปหนึ่งวันผมว่าก็ไม่มีทางได้ทั้งนั้นกระสุนห้านัดนี้ผมจะจัดการทีเดียวเลยนั่นทำให้เจ้าอิ่งพอใจมากส่วนนางเอกก็นั่งรถออกไปหาพระเอกโดยผู้ช่วยพระเอกเป็นคนขับพาออกไปเธอไอจนกระอักเลือดไปตลอดทางส่วนพระเอกก็จัดการตัวเองอย่างไม่ลังเลที่คฤหาสน์ตระกูลเนี่ยคุณหนูใหญ่ก็ฉีดยาให้กับจอมพลใหญ่ค่อยๆทรมานเขาอย่างช้าๆด้านนางเอกนั้นเมื่อถึงแล้วก็วิ่งเข้าไปกอดพระเอกไว้ไม่ต้องเป็นห่วงนะมีคนกังวลว่าฉันจะโกงตอนนี้กำลังตรวจสอบอาวุธอยู่เธอรีบกินยาถอนพิษนี้ซะและส่งยาให้เธอนางเอกกอดเขาเอาไว้แน่นฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอกับคุณอีกแล้วพระเอกกอดปลอบใจเมื่อกี้นี้คือยาอะไรก็ไม่รู้รุนแรงชะมัดฉันเกือบจะตายไปจริงๆแล้วแล้วเขาก็ล้มลงไปภาพตัดกลับมาที่คฤหาสน์ตระกูลเนี่ยอีกครั้งคุณหนูใหญ่ยิ้มเยาะฉันดีใจกับพวกเธอนะคิดไม่ถึงว่าจะรอดมาได้นางเอกถามว่าต้องทำถึงขั้นไหนถึงจะยอมเลิกราแต่เธอตอบกลับอย่างไร้เยื่อใยว่ามันคงไม่มีโอกาสนั้นหรอกนางเอกยังคงขอร้องมีวิธีไหนที่จะช่วยพระเอกได้บ้างคุณหนูใหญ่บอกว่าเอาทุกอย่างของฉันคืนมาแล้วก็คายทุกอย่างที่ไม่ควรเป็นของเธอคืนออกมาด้วยแบบนั้นฉันอาจจะพิจารณาสักหน่อยนางเอกสงสัยว่าอะไรที่มันไม่ควรเป็นของฉันคุณหนูใหญ่บอกว่าก็พระเอกยังไงล่ะนางเอกนั้นรู้สึกสับสนแต่ก็บอกไปว่าขอให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไปก็พอแล้วเธอก็เดินไปหาพระเอกจับมือเขาเอาไว้ทั้งน้ำตาแล้วนางเอกก็ตัดสินใจออกมาประกาศกับนักข่าวว่าฉันไม่ใช่เซินซิงสยาคุณหนูใหญ่ตระกูลเซินฉันเป็นเพียงสาวใช้ธรรมดาคนหนึ่งชื่อเสี่ยวเตี้ยฉันไม่มีแม้แต่นามสกุลตอนนั้นฉันเห็นแก่ตัวจึงได้แต่งงานในฐานะคุณหนูใหญ่แต่ตอนนี้ตระกูลเนี่ยตรวจสอบความจริงจนกระจ่างแล้วฉันจะไปจากที่นี่และงานแต่งที่เกิดขึ้นนั้นก็ถือเป็นโมฆะนับตั้งแต่นี้ไปเมื่อพระเอกตื่นขึ้นก็รีบถามหานางเอกผู้ช่วยของเขาบอกว่าพระเอกสลบไปหนึ่งวันแต่เขาอึกอักไม่กล้าพูดเรื่องนางเอกจนพระเอกนั้นร้อนใจลุกขึ้นจากเตียงเขาจึงบอกว่านางเอกขอให้คุณใช้ชีวิตต่อไปอย่างดีด้วยความสามารถของคุณแล้วไม่มีทางเลยที่จะถูกเหยียนปิงปิงกักขังเอาไว้ตลอดชีวิตท่านจะต้องมีชีวิตต่อไปแต่เขากลับไม่ฟังตะโกนเรียกหานางเอกแล้ววิ่งออกไปทั้งที่ตัวเองก็เจ็บปวดแล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป หลังจากวันนั้นคุณนายน้อยก็ต้องกลับมาอยู่ที่ตระกูลเซินผู้ช่วยของพระเอกปลอมตัวเป็นคนเข็นรถเดินมามองหน้าคฤหาสน์ส่วนจอมพลน้อยก็ปิดประตูไม่ออกไปไหนหนึ่งเดือนตอนนี้เหยียนปิงปิงก็ควบคุมคฤหาสน์ของจอมพลเอาไว้ทหารอารักขาข้างกายเดิมก็ถูกสับเปลี่ยนไปทั้งหมดไม่ได้การละฉันจะต้องหาวิธีการไปพบกับนายน้อยให้เร็วที่สุดส่วนด้านในคฤหาสน์นั้นคุณหนูใหญ่ก็ใช้อาวุธกรีดที่นิ้วจอมพลเพื่อประทับตาลงในเอกสารมีคนรอฉันอยู่ด้านล่างเอกสารที่เหลือรอลงนามก็เรียบร้อยแล้วเมื่อเธอเดินมาที่ห้องรับแขกก็เจอกับผู้บัญชาการทั้งสามพวกเราไม่ได้เจอจอมพลใหญ่มาเดือนกว่าแล้วนะคุณหนูเหยียนคุณบอกว่ารายงานทางทหารต้องผ่านมือคุณดูแล้วเหมือนมันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ละมั้งครับเธอยิ้มตอบรับว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องทหารเท่าไหร่แต่ในฐานะแพทย์ของจอมพลใหญ่แล้วฉันเข้าใจร่างกายของท่านจอมพลดีถ้าอยากให้ประชุมตอนนี้คิดว่าคงยังไม่เหมาะแต่ผู้บัญชาการทางทหารก็ไม่ยอมยืนยันเสียงแข็งว่าหากวันนี้ไม่ได้พบท่านจอมพลใหญ่คงจะต้องแหกกฎของที่นี่แล้วแต่พระเอกก็เดินออกมายืนยันว่าพ่อของเขาป่วยจริงๆและพวกคุณสามารถไว้ใจคุณหนูเหยียนได้ตอนนี้พ่อรับเธอมาเป็นภรรยารองทุกอย่างเกี่ยวกับการทหารก็รายงานกับเธอเถอะครับรบกวนผู้บัญชาการทั้งสามด้วยกลับดีๆนะครับจากนั้นพระเอกก็มาป้อนโจ๊กให้กับพ่อผมไม่เคยสงสารอะไรเขาหรอกนะกรรมที่เขาก่อเอาไว้เขาย่อมรู้ดีแก่ใจตัวเองตอนนั้นเขาหมกมุ่นกับสงครามเพราะสงครามทำร้ายแม่ผมทางอ้อมเมื่อเปรียบเทียบกับคนแบบคุณแล้วผมก็เกลียดเขาไม่น้อยกว่ากันเลยแต่ถึงยังไงเขาก็เป็นพ่อของผมผมคงทนดูเขาตายไปต่อหน้าไม่ได้มันก็แค่นั้นคุณหนูใหญ่ก็ยอมรับว่ามองเขาไม่ออกจึงขู่ด้วยการบอกว่าตราบใดที่มีฉันอยู่มีฉันคอยให้ยาถอนพิษทุกๆสามวันท่านจอมพลใหญ่ก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าขาดฉันเมื่อไหร่ก็ขาดใจตายได้ทุกเมื่อดูแล้วยังไงเราสองคนก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะแต่พระเอกนั้นเดินออกจากห้องโดยที่ไม่สนใจเธอคุณหนูใหญ่จึงเอาอาหารใส่ปากดูถูกเขาเหมือนกับหมาตัวหนึ่งจนเจ้าอิ่งเดินเข้ามาผมรู้นะที่คุณเกลียดเขาแต่ก็อย่าทำจนเกินไปเลยนะครับผมมายืนยันว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีและวันนี้ก็เป็นวันส่งมอบของคุณหนูใหญ่ตอบรับว่าเตรียมพร้อมเอาไว้หมดแล้วฉันรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดเจ้าอิ่งบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดอาจจะยังอยู่กับพระเอกก็ได้วันนี้ผู้บัญชาการพวกนั้นมากดดันคุณแล้ววันหลังก็คงจะมากกว่านี้แน่จุดประสงค์ที่ผมก่อตั้งสมาคมถงเผานี้คุณก็รู้ดีรอหลังจากหาเอกสารลับได้ครบและช่วยสหายออกมาเราจะต้องใช้พระเอกเป็นหมากตาแก่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะทนได้ถึงเมื่อไหร่ผมขอเตือนคุณเอาไว้หน่อยนะพระเอกน่ะเป็นของคุณตั้งแต่แรกแล้วส่วนพระเอกนั้นก็ปล่อยตัวเองให้โทรมเขาหยิบเอาสัญญาที่เคยทำร่วมกับนางเอกขึ้นมาอ่านด้วยความคิดถึงแต่พอคุณหนูใหญ่เดินเข้ามาเขาก็รีบเก็บมันแต่คุณหนูใหญ่ก็ยั่วยวนเขาขอร้องให้ช่วยปรนนิบัติเธอแต่พระเอกก็สะบัดมือออกบอกว่าเธอเป็นเมียรองของพ่อแต่เธอกลับไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นชุดนี้ของฉันสวยไหมคะแล้วก็ค่อยๆปลดชุดตัวเองออกต่อหน้าเขา